สวัสดีค่ะ
เอ็ด
สวัสดีค่ะ
เพื่อนก็มานั่งก็อยู่ปืนนี้มันก็มีไปใส่
ขอ ขอบ่แม่นเงินข่อยเด้อ ข่อยอั่นมาเฮ็ดอันซอยเขาเจ้าจ้า
พวงมาลัย
เขาฝากช่วยช่วยทำค่อยเลยมาขอช่วยทำเขาฝากนึกสรุปแล้วข่อยอยากเฮ็ดข่อยอยากเฮ็ดจ้านี่จ้าใส่ซองนะจ้า ครั้งแรกนะคะแกะออกเลยนะ
มา
แกะยังไงเนี่ยไม่เคยทำ น้ำตาลดึงออกเลยเหรออ๋อ
เอาแม่กับแกะอันนี้ออกแหม
สอดหูให้อยู่ได้เบิ่งทางนั้น แม่เอ็ดกูเธอแม่เอ็ดแม่มีเอ็ด
โอ้ยมันก็ไม่ได้ยากกินเลยหรอก
เอ็ดแล้ว
อันไม่เฮ็ดให้เขาเจ้าจ้า อัน มันไม่ไผจ้างจ้าอยากเฮ็ดให้เขาเจ้าซื้อจ้า แล้วก็บ่แม่นของข่อยเด้อนี่ ของคนอื่นจ้า เอามันทำไมไม่เข้าอ่ะ
แม่ยัดมือยัดเข้าไป
เรามีงานการทำงาน
เบิ่ง เอาเอาเลขอันนี้เขาด้วยจำไว้แม่
เลขอันไหน
เลขยี่สิบ เลขเลขหนึ่งร้อยแม่เลขหนึ่งร้อยไทย
ถูกไหม อันนั้นบอกว่าจะไม่เข้าเสียงเข้ากล้องไง
ก็เข้าเสียงได้ ของเขา
เอ๊ะทำไมมันเข้ายากเลยอ่ะ
แม่เขาจะบอกว่าใส่มือซุบเข้าไป แค่นี้ก็บ่รอดแล้วเนี่ย แม่ หัดค่ะ
โอ้ อุ้ยแต่แบงค์ร้อยมันอ่อนเลยอันนั้นแบงค์ใหม่อยู่เนาะ
แม่แบ่งแม่แบ่งเก้าหนูพาน้ำหมดแล้ว
เราทำอ่ะทำให้ดูหน่อย หัดทำค่ะ สิให้คู่ดอกคู่นาบูนาบูดอก เอาทำไมง่ายจังเลยวะอันนี้มันแข็งกว่าไหมหรืออันเดียวกัน
เดี๋ยวกัน
นั่ง นั่งแอนมันไปมันเอ็ดไป
อ่ะเขาเคยทำเนาะเขาไม่เคยทำเนาะ
อืม เขาซิน
เออไม่ง่ายนะเนี่ย
เขาซินแล้ว เอ็ดเท่าว่าอันจะตัดเพื่อนนั่นน่ะ
หัดเฮ็ดค่ะ อ๋อมันก็ไม่ได้ยากหรอก เพื่อน สงสัยบิ๊กเดินมาเนี่ย
แม่เอ็ดแหแม่เอ็ดแหแล้วแม่ก็วิน เอ็ดไปเอ็ดมาขึ้นไปแล้วไม่วินนี่แม่เอามาโลดเงินเท่าไรก็เอ็ดเอาคนเงินสอบเอ็ดตัวเบื่อ เอ็ดแห ไปได้มาห่วยตรวจว่ามีได้สนอก เมื่อเท่าเสียเมื่อคืน อันแกะเดิน เขาแกะดอกเขานั่นนะมีเอ็ดตัวนี้นะเขาแกะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ เพราะไม่มีใครคอมเมนต์ค่ะ นี้ใช่ไหมออนไลน์ ที่ฝั่งนี้ ก็ถูกแล้ว
ตอบแล้วนะ
ไปกีบไปใส่เฮ็ดเห็นตาไอ้ซอยมันเมื่อยเลย เฮ็ดเป็นเดียว มันนี่คือว่าหนาวขึ้นเนาะ
มื้อวานบ่หนาวแต่มื้อนี้หนาว
อืมมีลมแต่ว่าหนาว มันพัดมาจากประเทศจีนผู้มาปะไว้นำเฮา
วันนี้ฟินแลนด์สามีส่งข่าวว่าฟินแลนด์มีคนติดเชื้อ อ่าสายแอฟริกา หนึ่งท่านค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สายแอฟริกา
เนี่ย
โควิด
โอ้
มันคือถึงเนี้ยคือเขายากมันบ่ได้ง่ายตัวนี้เนาะ
เออตาเอ็ดทางง่ายอยู่
เออค่อยไม่ได้เคยทำนะครั้งแรกนะเนี่ย
แม่
ค่อยมีแต่ใช้ค่อยไม่เคยยัด
แม่เบอร์เอ็ดทางเข่งคุณแม่เอ็ดเอ็ดแม่ดีแม่เอา อันเพื่อโทษอยู่ต้นนี่สนอง
ป๊าดพวงมาลัยมันหน่อยๆนี่เนี่ย
มันตุ้ยนะมันอุบาทนะเอ็ดมันคืนก็มีแล้ว
แม่เจ้าอย่าบอกเข้ากล้องว่าแม่ จะเข้ากล้องไหมคะคุณแม่คะ นำเงินคนอื่นกับมวนได้เหรอเนาะ มุ้ยเฮ็ดบ่ง่ายเด้อมื้อเจ้าข่อยว่าเขียนเขาเจ้าเสียบเขาเจ้าเฮ็ดคือส่งง่ายแท้ น้ำตาลทำแป๊บแป๊บแป๊บอ่ะ
ทำบ่อยแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ครบอยู่ค่ะ
ไปต้มมาม่าเถอะ บ่นอนเว้นง่ายดอกข้อยนอนนั่นก็นอนหัวค่ำแล้ว ข้อยก็สิตื่นตีหนึ่งตีสองสินะ นอนดึกแน่ก็ตื่นตีห้าคือเก่า อากาศเย็นเด้อ เอ้าคือสินับกระดอกกระเดียแท้ ใส่ซองแล้วเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดพวงมาลัยจ้ะพวงมาลัยให้นักร้อง นักร้องบ่ฮู้ของไผ ปึกนี่เท่าไหร่นี่
หนึ่ง
ฮะ
หมื่นหนึ่ง
ไปปื้มเสื้อมันมาหน่อย
เอ้าก็ไม่ได้เขียนเด้อโอ้นี่ไงหนึ่งหมื่น กินเลยแม่แก้วฮ้อน แก้วฮ้อนคะแนนหลาย เอ้าทำไมไม่เข้าอ่ะ
มันงอกแล้วนะงอกแล้วหักตอก
เอาคือสิบ่เว้าว่าจาแท้ ก็สิยัดยัดอีหลีแท้ นับเงินชาวบ้าน
แม่เฮ็ดผิดทาง
นับเงินชาวบ้านค่ะม่วนบ่ค่ะม่วนค่ะ ว่ามันเงินข่อยถ้าเงินเจ้าของสิม่วนกว่านี้อยู่
โอ้ยเจ็บท้อง
เป็นหยังหนูเป็นเม่นบ่
อืม รู้สึกก่อน กินน้ำแม่ หิวข้าวอ่ะ แม่เฮ็ดหมดบ่นะ
เอาเจ้าทำหมดไหมล่ะ
ตึกหนึ่งหนึ่งอะแม่เฮ็ดหมดบ่
ทำได้
เออ เพราะว่าหนูเฮ็ดได้อยู่
เอาก็หัดทำนะ
หนูเฮ็ดมานี่สามปึกเลย
เอาก็หนูทำบ่อยแล้วเนาะ เอา เสียงอะไรเนี่ยแบตเตอรี่ โอ้ย stop เด้อจ้ะ เดี๋ยวไปกดอีกเครื่องหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เขาจะเฮ็ดคือส่งง่าย ไม่ทำก็ไม่รู้ ไม่ลองก็ไม่ ไม่เป็นค่ะ แต่ก็ค่อยก็ว่ายากอยู่นะ น้ำตาลเฮ็ดแป๊บแป๊บแป๊บเขานับดูเขาใส่ดูแล้วเนาะ ทำมาเยอะแล้ว หัดเฮ็ดเนาะก็ซ่านิดนึงจ้า เดี๋ยวค่อยไปเอาน้ำมาตั้ง แล้วก็สิยากแท้ โอ้ย อันเขียวเนี่ย ให้ได้ส่ำนี้จ้ะแบตก็หมดแล้ว ข้อยบ่เคยเห็นอะในครั้งแรกนะคะ ที่ทำซองแบบนี้ค่ะ